บัดนี้วันที่14มีนาคม2568เป็นวันที่71ที่ข้าพเจ้านากิติลัติเดชขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยิยบูชาคุแดคูบาจันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญบทที่หชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีลาชสะสุนันตุสักขโมกทังสักเขกาเมจรูเปคีรีสิคราตเตจันตาลิเควิมาเนที่เประเทจกาเมตรวนาคาเนเคหาวัตุไมหิเคเตผุมมาจายันตุเทวาชรัธราวิสเมยาคคันทันาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวัจนังสาทบุโมสุนันตุธรรมสวรนารโรอัยยัมปัทันตา ธรรมมสวนาการรอยยมผัดทันตาธรรมมสวนาการรอยมผัดทันตาบทที่สองบูชาพระรัตนตรัาา a, ยอิมินาส,าก, a, าสากาเรนา,รา,รพ,พ,พ,าพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนาธรรมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนาสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกาับพระรัตนตรัยอรังสัมาสัมพทโธปะควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิสว,วากาโตปะควาตาธโมธรรมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่สี่นมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าไตรสรณคมพุทธังสรณังคฉามิธรรมังสรณังคฉามิสังฆังสรณังคฉามิ ทุติยมปีพุดทางสารนังขฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังขฉามิทุติยมปีสังคังสารนังขฉามิตติยมปีพุดทางสารนังขฉามิตติยมปีธรรมังสารนังขฉามิตติยมปีสังคังสารนังขฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถาณทิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสท,ทิเมโหตุสัพพทาบทที่7พุทธานุสติอิทิปิโสปขวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุกโตโรกวิทูอนุตโตรปุริสธรรมมสารติสทาเทวมโนสานาังพุทโภคขวาติสวากาโตภขวาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนาญิโกปัจ,จตังเวทิตโภวินยุหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติถังจัตตาริปุริสยุคานีอัฏฐปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนโยอ,อัญชริการณิโยอ,อนุตรงังคุณญาเกตังโลกัสสาติบทที่สิบลัตนสูตร ยานิทาพูตานิสมาคตานิผูมมานิวายานิวาอันตริเขสเพวผู้ตาสุมนาพวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสเมธาสเพเมตังกโรธามนุสิยาปัจชายะทิวาจารตจาร,รันติเยพเริงตสมาหิเนลัคธะอปปมตาอย ah an ่างกิจ um ิบิต ah ังอิทาวาผู้ลังวาสเขสุวายังรตนังปนิตังณโนสมังทิสมังอัทิคถาคเตนะอิธรรมปีผู้เทรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังววลาคังอมตังปณิตังยัตัชคาสักยมุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปิดธรรมเมรตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเศตโโปะทิวันนยีสูจริงสมาธิมานันตะลิกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสมนณวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตารีเอตานิยุคานิโหติเตทะกิเนยาสุาตสะ สาวกาเอเตสุทินานิมหาภรรณีอิธรรมปีสังเกตรัตนังปริตังเอเตนัสัจจนาสุวัติโหตุเยสุปายุตามนาัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตาสาสนามหิเตปฏิปต,ตาอามาตังวิไคหะรัฐามุธามนิพุติงพุชมะนาอิธรรมปีสังเขตรัตนังปริตังเอเตนัสจินาสุาสาสวัติโหตุยถินท่าขีโลปัทวินสิตโตสิยาจะตุมพีวาเตพีอสัมปรกรรมปิโยตถูปมังปุสปุริสังวัธามิโยอาริยะสัจจานิอเวจะ ปัสติอิทัมปิสังเกตรัตนังปริตังเอตินะสัจจินะสุวัติโหตุเยอริยะสัจจานิวิภาวยันติคมพีลัปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภูสัปปมัตตาณเตภวังอัฏฐะมามาที่ยันติอิทัมปิสังเกตรัตนังปริตังเอตินะสัจจินะสุวัติโหตุสาวัสัตถสานะสัมปทายะตายสุธรรมาชหิตาพระวันติสักกายะทิฐิวิจิกิจฉิตันจะสีลัพพัังวาปิยะทัติกินจิจะตุหาปาเยิจะวปมุโต จาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเขรัตนังปนิตังเอเตนาสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังคโรติปาปกังกายเนะวาจายุทาเจตสาวาอภพโภโสตัสสะปฏิชะทายะอภพผตาทิธาปัฏฐสาวุตตาอิธรรมปิสังเขรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวันนับปะคุมเพยยถาภูสิตาเคขีมหานามาเสปทัฏฐมาสมิงขีมเห ตถูปะมังธรรมวรังอเทศยินิพานะขาามิงปะละมังหิตายะอิธมปีพุเทละตนาปริตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวะโรวะรัญยูวะระโทวะระาโลอนุตตโรธรรมวรังอเทศยิอิธมปีพุเทละตนาปริตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุระนังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายะติเกภพระเวกสมิง เปกีนาพิชาอาวิลุนทิชันทานิพันติทีลายัถายามปฏิปโปอิทัมปิสังเขรัตนังปฏิตังเอตินสัสสเจนะสุวัติโหตุยานิทัพผูตานิสมากตานิภูมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสับปุจิตังพุทธังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทัพผูตานิสมากตานิภูมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสับปุจิตังธรรมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทัพุู้ตานิสมากตานิภูมมานิวายานิ ยานิวะอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุษย์สัพูทิตังสังขังนมัสสามา,ส,า,มาสุวัติโหตุบทที่สิอาชาชาณทิยปริตสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวละมติกันโตนิพุโตจัตตุวังพาวะสพิติโยวิวชัชชนตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีทีขายุโกผวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฒนติอายุวโนสุขังพรัง บทที่สิบสองอธิตตปริยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพคะวาขายายังวิหารติขายาสีเสสัตถิงพิขุสหัสเสนาตัลละโขพคะวาพิขุอมันเตศิสัพพังพิขเวอาทิตตังกินจักพิขเวสัพพังอาทิตตังจักขุพิขเวอาทิตตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจกักขุสัมผัสโสอาทิโตยังปิดทางจักขุสัมผัสสัมปัชยาอุปชติเวทยิตังสุข,ขังวาทุข,ขังวาอาทุกะ มาสุขขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาขะคินาโทสาคินาโมหะคินาอธิตังชาติยาชารามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏมิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตตวิญญาณังอธิตังโสตตาสัพพโสอธิโตยัมปิทังโสตสัพพันสัมปัสสัพพัญญาอุปจติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาทุขะ มาสุขังวาตัมเปีอทิตังเกนะอธิตังอธิตังลาขะขินาโทสะขินาโมหะขินาอธิตังชาติยาชารามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิคานังอธิตังคันธาอทิตาคณะวิญญาณังอธิตังคณะสัมปัสโสอธิโตยัมปิทังคณะสัมผัสสปัชยาอุปจติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังลาอธิตังลาขาคินาโทสาคินาโทหะขินา โหมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัามิชีวะหาอาทิตาลสาอาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมผัสโสอาทิตโตยมปิทางชีวะหาสัมผัสสัพพัญญาอุปจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสากินาโมหาคินาอาทิตตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกหิโทมนัสเสหิ อุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโกโยอาทิตโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมปัโสอาทิตโตยมปิทางกายะสัมผัสสัพพัาอุปชติเวทชิตังสุขังวาทุขังวาทุขามสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังลาขักินาโทสักินาโมหักินาอาทิตตังชาติยาชาลามาละเนนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกห โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะารมิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโออาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัชยาอุปสติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราขะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชาลามะละเนมละเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะธรมิเอวังปัสสังพิฆเวสุตวาอริยสาวโก จากูสมิงปีนิพินตติลูเปสุปีนิพินตติจากูวิญญาณในปีนิพินตติจากูสัมผัสเสพปีนิพินตติยาำปีทางจากูสัมผัสสัพพัญาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินตติโสตสมิงปิดนิพินตติโสตเวสุปีนิพินตติโสตวิญญาณในปิีนิพินตติโสตสัมผัสเสพปีนิพินตติยาำปีทางโสตสัมผัสสัพพัญญาอุปจชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปิดนิพินตต คานะาสมิงปีนี่ปีนตติทันเทสปปปาาเุปีนิ่ปีนตติคณะวิญญาณในปีนิ่ปีนตติคนาสัมผัสเซปีนิ่ปีนตติย้ำปีนทางคนาสัมผัสสปัตยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อาทุขาสุขังวาตัสมิงปีนิ่เพินตติชีวหาหยาปีนิ่เพินตติละเสสุปีนิ่เพินตติชีวหาวิญญาณในปีนิ่เพินตติชีวหาสัมผัสเสปีนิ่เพินตติยำปีทางชีวหาสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทจิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขาสุขังวาตัสมิงปีนิ่เพินตติกายสมิงปีนิ่เพินตติโหทัพเพสุปีนิ่เพินตติกายวิญญาณในปีนิ่เพินตติกายสัมผัสเสปีนิ่เพินตติ นิพิทนิโสยมปิดทางกายสัมผัสสัพพัยาอุปจติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอัตุขามาสุขังวาตัดสมิงปิดนิพินติมานัสมิงปิดนิพินติทมเมสุปิดนิพินติมโนวิญญาในปีนิพินติมโนสัมผัสเสพปีนิพินติยํปิดทางมโนสัมผัสสัพพัทยาอุปจติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอัตุขละมาสุขังวาตัสมิงปิดนิพินตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัดสมิงวิมุตต์แตามิติญาตังโหต อิทธตตายาติประชานาติตีอิทธมโหวจกักพระกวัต,ตมนาเตพิขูพระกวโตภาตภิตังอภิณุงอีมัสมินจกปปนาเวยากาลนาสมิงพัญญามนเนตัสะพิขูสหัสสะสอนุปาทยาอาสาเวหิจิตานิวิมุจิงสูติ